วัดไชยวัฒนาราม ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะเมืองอยุธยา ประวัติการสร้าง วัดไชยวัฒนาราม สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2173 โดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา โดยวัดนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองชัยชนะจากสงครามกับเขมร และเพื่อระลึกถึงพระราชมารดาของพระองค์ วัดนี้มีสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะขอม โดยเฉพาะพระปรางค์ประธานสูงเด่นที่อยู่กลางวัด ล้อมรอบด้วยปรางค์บริวารและพระระเบียง การเป็นมรดกโลก วัดไชยวัฒนาราม เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโก เมื่อปีพุทธศักราช 2534 ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรมโลก เนื่องจากความสำคัญในด้านประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรม ปัจจุบัน วัดไชยวัฒนาราม อยู่ในสภาพโบราณสถานที่ได้รับการบูรณะ และดูแลอย่างดี แม้ว่าในอดีตจะถูกทิ้งร้าง หลังกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงครั้งที่สอง และถูกทำลายไปบางส่วน แต่หลังจากการบูรณะ สถาปัตยกรรมหลักเช่น พระปรางค์และเจดีย์ต่างๆ ยังคงมีความสวยงามอยู่ วัดนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นิยมมาเยี่ยมชม เพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยา